ถ้าอยากรู้นะครับ เดี๋ยววันพุธนี่มีสอนนะ เออ ใครครับเนี่ย เหลืออีกหนึ่งนาทีนะ ผมจะครบหนึ่งชั่วโมงเก้าโมงใช่ไหมอยากรู้ครับ อ่า พี่ออสออสเนาะ พี่ออสออสเอ๊ะพี่ออสออสเส้นอัศวิน กรอบพักตัวหรือเปล่าครับ อ่า ใช่ครับ กรอบพักตัวใช่ฮะ สังเกตถ้าเราได้กรอบพวกนี้มันคือการพักตัว เจอกรอบพวกนี้มันจะพักตัวเห็นไหมเจอกรอบพวกนี้มันจะพักตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราหากรอบการพักตัวได้ มันก็จะทำให้เราเทรดง่ายขึ้น เราก็แค่มันพักใช่ไหมเราก็พักครับ มันหลุดเราก็ตาม เข้ามาโซนนี้มันพักเราก็รอ สังเกตไหมครับไอ้ตัวนี้ เราหากรอบพักตัวเจอแล้วก็ดูมันพักมันพักกี่ เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูนะ หนึ่งชั่วโมงพักกี่ครั้งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงครับมันพักหกชั่วโมง เราก็รอครับ ในที่สุดมันพักหกชั่วโมงมันทะลุได้มันวิ่งไปต่อครับ พอมันวิ่งเข้ามาโซนกลางเห็นไหมมันก็เกิดการพักตัวครับหนึ่งสองสามสี่สี่ชั่วโมงครับ มันทะลุลงมาเห็นไหมตรงนี้พักกี่นาทีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ชั่วโมงครับ แล้วมันก็วิ่งขึ้นไปข้างบน ตอนนี้มันมาพักตรงกลางนี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้กำลังชั่วโมงที่ห้ากำลังจะเกิดขึ้นห้าชั่วโมง ยิ่งถ้ามันพักนานๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย เวลามันพุ่งนะ มันไปแรงเลย เวลามันไปมันไปแรงเลย โอเคไหม ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อผมให้ดูตรงนี้ก็ได้อ้าวดูให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือทำเป็นหนึ่งชั่วโมงไหมกรอบพักตัวตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเกิดการพักตัวผมตีก็ได้ผมตีให้ดูนะ ขอตรงนี้ก่อนผมให้ดูกรอบตรงนี้ ส่วนวิธีการตีเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าผมหากรอบตรงนี้ให้แล้ว นี่เลย เห็นไหมครับกรอบการพักตัวตรงนี้เราได้กรอบมันนะ นับดูครับกี่ชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดชั่วโมงครับเห็นไหมยิ่งถ้ามันพักนานแปลว่าแรงมันจะเยอะถ้ามันทะลุขึ้นได้เห็นไหมครับปึ้งไปดาวอังคารเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นยิ่งเกิดการพักตัวเยอะเราก็จะรู้ว่ามันมีโอกาสขึ้นไปแรงสังเกตตอนนี้มันพุ่งมาแรงปึ้งมาตรงนี้อีกมันมาพักตรงนี้อีกเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะ ดูเดี๋ยวผมดูกรอบก่อนนะ โอเคเจอแล้ว ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันทะลุขึ้นมาเออนะครับมันทะลุขึ้นมานะแล้วมันมาพักตัวตรงนี้อีกครับกี่ชั่วโมงเนี่ยเอาที่อยู่ในกรอบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชั่วโมงครับทะลุขึ้นไปมา retest ครับ แล้วก็มีการวิ่งขึ้นคราวนี้เป็นครับแม่เจ้าแรงเลย โหดเลยครับ Fast เร็วแรงกว่านรกเห็นไหมเนี่ยไปไกลเลยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าณตอนนี้ ขอให้มันพักแรงๆเถอะ เราก็รอดูครับสัญญาณของมันพัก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 นะ ถ้าพักเยอะๆนะครับ ยิ่งถ้ามันพักนานตรงโซนกลางนะไอ้ตรงนี้อาจจะต้านไม่อยู่นะครับ ตัวบนเหมือนกัน ถ้าตรงนี้พักนาน ประมาณสักสิบชั่วโมงแบบเนี้ย ตอนนี้กี่โมงเนี่ย เก้าโมงสิบใช่ไหม ตอนนี้เก้าโมงสิบใช่ไหมตัวนี้กี่แท่งแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแท่งนะมันอยู่ในนี้หกแท่งก็คือหกชั่วโมงตอนนี้เก้าโมงใช่ไหมถ้าสิบโมง สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ถ้าประมาณสักช่วงค่ำสมมติมันพักตัวนี้จนถึงประมาณสัก หนึ่งทุ่มมันวิ่งนะ จากนี่ไปสิบใช่ไหม จนถึงหนึ่งทุ่มก็เป็นเท่าไหร่นะครับสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ นับก่อนนับก่อนสิบสี่อ่ะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดทุ่มอีกแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงบวกหกชั่วโมงเป็นสิบสี่ชั่วโมงนั่นหมายความว่าถ้ามันพักตัวนานขนาดนี้นะครับเวลามันทะลุได้นะ เราเตรียม follow เลยโอเคไหมเตรียม follow เลยนะ ใครโอเคพิมพ์โอเคไหม อืม ใครโอเคพิมพ์โอเคส่วนใครที่อยากรู้การตีกรอบเดี๋ยววันพุธเราไปเรียนแล้วกันนะ แคปหน้าจอนี้แล้วก็ พิมพ์คำว่า Z O O O สามสิบนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้ทีมเลขาของอาจารย์นะนี่นะเป็น ไลน์อ่า at AJ TUI นะมีตรงนี้เลยนะเข้าไปแล้วก็ทักเข้าไปลงทะเบียนนะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ ให้พวกเรานะครับเป็นหลักฐานด้วยนะใครที่ไม่มีหลักฐานของวันนี้จะไม่ได้เข้านะครับและคุณต้องพิมพ์ Z O O M ด้วยนะแล้วก็สามสิบคุณถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าเรียนโอเคไหมเทคนิคของการเทรดสั้นแล้วผมจะสอนไอ้ตรงนี้ให้เราด้วยโอเคไหมเพิ่มเติมให้พิเศษนะครับผมบอกได้เลยว่าจริงๆไม่ได้สอนใครง่ายๆนะไอ้ตรงเนี้ยวิธีการเนี้ยนะฮะ วันใครอยากจะเรียนนะ โอเคพิมพ์โอเคเข้ามาแล้วแคปหน้าจอนี้แล้วก็ลงทะเบียนเข้ามานะครับ วัน พุธนี้เดี๋ยวเจอกันครับผม โอเค
ไม่ลงทะเบียนไม่รับ
อ่าไม่ลงทะเบียนไม่รับนะครับทีมเลขาจะต้องกรองนิดนึงนะครับ คือถ้าใครเข้ามาไม่ลงทะเบียนจะไม่ดึงเข้ารับนะครับ ผมจะขอคนที่ลงทะเบียนเพื่อรู้จากพวกเรานะครับ ขออนุญาตนะใครไม่ลงทะเบียนนะครับเราจะไม่รับนะครับเราจะไม่ดึงเข้ากลุ่มแล้วก็จะไม่ส่งอ่าคลาสเรียนให้นะ เพราะวันนี้ผมสอนฟรีนะครับไม่ได้เก็บอะไรสักบาทเดียวเลยนะ แม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เก็บนะครับแล้วก็สอนแบบ จริงๆอ่ะสอนแบบ advance สอนแบบให้พวกเราสามารถเอาความรู้อ่ะไปใช้งานได้จริงเลยเพราะฉะนั้นผมขอกรองนิดนึงนะครับ ผมต้องกลัวพวกเรานะ เพราะตอนนี้ผมมีหลายคนแอบอ้างนะครับ เอาข้อมูลต่างๆนะไปใช้แล้วก็ไปหลอกคนนะฮะให้ไปลงทุนต่างๆ ต้องแจ้งนะ ถ้าเป็นอาจารย์ตุ้ยบางทีจะมีรูปผมนะครับโปรไฟล์ผม แต่ถ้าเกิดโปรไฟล์นั้นมีการชวนไปลงทุน ไม่ใช่อาจารย์ตุ้ยนะ อาจารย์ตุ้ยไม่มีการชวนไปลงทุนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เก็บค่าคอร์สก็ไม่มี